ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดครับ พรรคการเมืองบางพรรคผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าไปเชียร์ไปอะไรเขาก็พยายามจะแก้รัฐธรรมนูญจนถึงขนาดต่อรองเอ้าเดี๋ยวผมยกมือให้พี่เป็นนายกชั่วคราวสัก4 เดือนนะ พี่ช่วยไปแก้รัฐธรรมนูญหน่อย เพราะว่าไม่มีใครจะแก้ได้นอกจากพี่ นะเพราะพรรคพี่สีน้ำเงินสวสีน้ำเงินเยอะ พี่น่าจะไปพูดคุยกับเขาได้ง่าย นะครับก็โอเคก็หลังจากนั้นก็ MOA อะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็แก้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะท่านสวท่านก็อยากมีอำนาจของท่าน และท่านก็บอกว่าท่านต้องถ่วงดุลอำนาจกับสภาผู้แทนราษฎร นะครับท่านบอกว่าเฮ้ยถ้าไปแก้รัฐธรรมนูญเดี๋ยวจะเป็นไง นะครับตัดอำนาจสวไปเนี่ย มันจะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภาตั้งแต่สมัยเหมือนคุณทักษิณในอดีต นะเป็นเผด็จการรัฐสภาเพราะฉะนั้นสวก็เป็นไงยังต้องคงอำนาจไว้1 ใน 3เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญเป็นไง นะสวต้องเห็นพ้องด้วย1 ใน 3และ1 ใน 3สวสีน้ำเงินใครจะไปพูดไปคุยได้ ถ้า พี่หนูไม่สามารถคุยได้แล้ว มันก็จบการแก้ไขก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ยสำคัญบางคนก็ถามว่าเอ๊ะแก้ไปทำไมวะทำไมไม่ไปแก้ปัญหาปากท้องคืออยากฝากพี่น้องประชาชนติดตามการเมืองเนี่ยทำการบ้าน นะครับอยากให้ท่านทำการบ้านและท่านทำการบ้านนะท่านจะรู้เลยว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยสำคัญมาก นะครับสำคัญมากไม่ต้องอะไรดูรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นนี่ นะครับนะรัฐธรรมนูญญี่ปุ่น รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นะฮะ ฝ่ายชนะสงครามอเมริกาเป็นคนร่าง เขาร่างขึ้นมาไม่ให้ญี่ปุ่นมีกองทัพไม่ให้มีทหารไม่สามารถปกป้องประเทศได้ เดี๋ยวอเมริกาหรือผู้ชนะสงครามก็จะดูแลญี่ปุ่นเองมันก็เหมือนกับว่าเราเป็นไง นะครับเป็นประเทศญี่ปุ่นก็บอกว่ากูร่ำรวยกูมีทุกอย่างมีเทคโนโลยีมีความสุข มีเงินมีทองแต่ ไม่มีทหารเขาก็อยากจะแก้รัฐธรรมนูญให้มันเป็นอะไร เป็นประเทศที่สามารถมีกองกำลังของตัวเองได้มันก็แก้ไม่ได้ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ยากเพราะอเมริกาเขาถล่มจนพินาศวอดวายแพ้สงครามก็เลยต้องฟังเขา อันนี้ก็ยกตัวอย่างประเทศเขาก็กลายเป็นประเทศที่รวยแต่ไม่มีอาวุธไม่มี ขีปนาวุธในการป้องกันประเทศก็โดนจีนฮึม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 อยู่เนี่ย นะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนว่าเวลาเราติดตามการเมืองต้องไปหาข้อมูลเข้า AI ไปดูซิ นะครับบางคนก็ติดตามการเมืองแบบไม่ลืมหูลืมตาดูกลางๆบ้านเมืองมันเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะคนยากคนจนเนี่ยคนต่างจังหวัดภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคอะไรแล้วแต่คนยากคนจน ติดตามข้อมูลข่าวสารไปเลือกรายการที่ให้ความรู้รายการข่าวรายการหมอรายการทำมาหากินรายการท่องเที่ยวดูรายการหลากหลายเหมือนคนต่างประเทศ นะครับนะฟังรายการไอ้พวกดราม่าแย่งผัวเขาเอาผัวเพื่อนอะไรพวกนี้อย่าไปยุ่งเยอะ ใต้เตียงดาราคนนี้เป็นชู้คนนั้นคนนี้เอาอะไรเอาคนนั้นทำเมียคนนี้เป็นเมียน้อยไอ้พวกนี้คือไม่ได้ความรู้อย่าไปยุ่งเยอะ นะครับเป็นพวกที่แบบดราม่านะครับนะเพื่อนโกงเพื่อน เพื่อนหลอกเพื่อนอะไรต่างคือมันเป็นเรื่องแบบดราม่าแย่งผัวแย่งเมียคนนี้เลิกกับคนนั้น นะครับ คือเราอย่าไปเสพไปพวกนี้เยอะ เราดูรายการดังๆรายการทอล์กอะไรส่วนใหญ่ก็มีเรื่องผัวเรื่องเมียแย่งผัวแย่งเมีย นะครับ อะไรต่างๆเนี้ยมันก็จะวนไปวนมาเราก็ไม่ค่อยได้ความรู้เราไปดูเนี่ยด้านการเมืองเศรษฐกิจบ้าง อย่างตอนนี้ เดินไปทางไหนนะมีดู ลำบากหมดเนี่ย แม่ค้าก็ลำบากหลอกยืมเงินหลอกกู้เงินลงทุนนะมันมีแต่คนคดโกงคนอะไรจะไม่หมดอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่าย แม้กระทั่งลูกเมียคนในครอบครัวอะไรยังเชื่ออะไรไม่ได้เลยอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเงินมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องมันมีปัญหาหมดเลย นะครับผัวเมียก็ยืมเงินกันไม่จ่ายก็เยอะ เนี่ยผมเล่าให้ฟังมีไฮโซเนี่ยมาปรึกษาเล่าให้ฟัง นะครับก็ปรากฏว่า ไฮโซคนนี้เขาแต่งงานก็เป็นสะใภ้ของ นักธุรกิจดังออกทีวีทุกช่อง นะครับเนี่ยเขาจะเปิดตัวแล้วก็ปรากฏว่าแต่งเขาเป็นสะใภ้ นะครับผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนรวย นะครับนะที่มาปรึกษาผมเนี่ยคนรวยนะก็ไปแต่งงานกับลูกของนักธุรกิจใหญ่ นะครับในวงการก่อสร้างวงการเหล็ก ชื่อเสียงก็โด่งดังนะครับวงการก่อสร้างโอ้ใครตึกรามบ้านช่องใหญ่โต เราก็คิดว่ารวยก็ปรากฏว่าแต่งเข้าไปก็ปรากฏ นะสามีก็ยืมเงินญาติสามีก็ยืมเงิน ครอบครัวยืมเงินหมดฮะ ยืมเสร็จแล้วก็ไม่ใช้ไปเข้าไปก็หลายสิบล้านแล้วตอนนี้ ผ่านมาหลายปีทวงเท่าไหร่ก็ไม่จ่ายทวงไปทวงมาก็ครอบครัวจะพัง นะครับเนี่ยก็ถึงบอกบางทีเราดูข้างนอกโอ้กิจการใหญ่โตปะหนี้สินล้นพ้น ตึกก็ติดจำนองที่ดินก็ติดเอาไปขายฝากกว่าจะรู้อีกทีปรากฏเข้าไปเป็นสะใภ้มา 7-8 ปีแล้ว นะครับลูก 2-3 คน นะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าอ้าวมันไม่ใช่เศรษฐีตัวจริงเป็นไฮโซเก๊ไฮโซปลอมเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครจะมีลูกมีผัวมีเมียมีผัวอะไรเนี่ยเราจะไปดูแค่เปลือก ถ้าอยากจะรู้ว่าคนไหนรวยจริงไหมต้องขอดูโฉนดที่ดิน นะครับว่าติดจำนองไหมนะดูบัญชีเงินฝากมีเงินไหมนี่นะครับสุดท้ายเนี่ย นะก็ต้องมาแต่งตั้ง นะนักกฎหมายให้ทวงหนี้แล้วก็ต้องฟ้องร้องกันแล้วก็ต้องไปฟ้องใครฟ้องผัว นะครับแล้วก็ต้องไปฟ้องญาติผัวเนี่ยมันดูมันลำบากลำบนพี่น้องก็ระวังนะครับบางทีเราไปคิดว่าโอ้ยคนนั้นรวยคนนี้เลยนะครับ นะพวกนี้ก็ส่วนใหญ่รวยแต่เปลือก คนรวยจริงๆมีน้อยครับ ผมบอกเลยในสังคมเนี่ยคนที่จะมีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้านเงินฝากในบัญชีอะไรมีน้อยแล้วไปดูแบงค์ชาติเขาสำรวจดิคนมีเงินมีไม่กี่คนละ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เพราะนั้นก็ อย่าไปเชื่ออะไรใครง่าย ฟังรายการจานเดนะแล้วก็บอก ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปคนละ10 คนให้มาฟังทุกวัน เพราะว่าเขาให้ความรู้ตรงไปตรงมาไอ้วันที่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอาสาระแนไม่เกิดประโยชน์ละผมยังเลิกแล้วสมัยก่อน เปิดขึ้นมาก็นั่งด่าชาวบ้านเดี๋ยวนี้ไม่เกิดประโยชน์แล้วไม่ได้อะไรนะครับมันเหมือนเรามีปมด้อย วันๆไม่มีอะไรทำนั่งด่าชาวบ้านไม่ได้อะไรเลยนะครับเราต้องสนใจตัวเอง นะครับนะ นะต้องสนใจตัวเองนะ นะครับปัดไปทางซ้ายอ๋อโอเคนะครับ นะครับเนี่ยเขาบอกเนี่ยมันจะมีแต่สีเทาอะนะครับนะอย่างเล่นการเมืองเนี่ยผมถามหน่อย คุณจะซื้อตัวสสเนี่ยคุณจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ สมมุตินะสมมุติ เป็นเรื่องสมมุติไม่ได้หมายถึงพรรคใดไม่ต้องไปเอาไปพูดไปพาดไปพิงสมมุติคุณจะเล่นการเมืองผมนั่งคุยกับนักการเมืองก็ถามเงินที่จะไปซื้อตัวสสมาจากไหนคุณต้องเป็นธุรกิจใหญ่ระดับเป็นหมื่นล้านพันล้าน คุณหลักร้อยล้านคุณไปซื้อตัวสสอะไร นะครับคนไหนถ้ามีโอกาสได้รับการเลือกตั้งก็30 50 80นะครับ ไม่มีหรอกผมก็ต้องเอาเงินแบบเทาๆนะแต่ผมไม่ได้บอกแล้วว่าธุรกิจอะไรบ้างธุรกิจที่มันเทาๆนะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาฟอก นะอาจจะเป็นเว็บพนันแรงงานเถื่อนน้ำมันเถื่อน นะครับค้ามนุษย์ ยาเสพติด นะครับหวยใต้ดิน เงินกู้นอกระบบ พวกนี้ก็จะมาแปลงไปละทำธุรกิจพลังงานบ้างธุรกิจร้านอาหารรีสอร์ท อะไรก็ได้นะแปลงมา พอแปลงมาเสร็จแล้วก็จะเอาเงินพวกนี้แหละ ที่มันฟอกทั้งหลายเนี่ย ก็มาซื้อตัวสสมาเล่นการเมืองเล่นเพื่ออะไร ดูแลธุรกิจผิดกฎหมายของตัวเอง นะครับบางคนเป็นรัฐมนตรียังเดินสายเก็บเงินพวกผับบาร์บ่อนอยู่เลย เพราะอะไรเพราะว่าเพราะตัวเองเป็นรัฐมนตรี เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่สืบสวนจับกุมก็ไม่กล้าไปจับอันนี้บ่อนของ ท่านรัฐมนตรีนะ อันนี้ก็เว็บของท่านรัฐมนตรี บางคนเว็บเนี่ยเว็บการพนันบางคนคิดว่าอะไรนะปกติก็ต้องจ่ายเป็นรายเดือนให้กับใครให้กับเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการสืบสวนจับกุมเดี๋ยวนี้ต้องบางทีก็ถ้าเกิดว่าเว็บพนันอันนี้เป็นของท่านรัฐมนตรี ถามว่าเจ้าหน้าที่ที่สืบสวนจับกุมจะกล้าไปเก็บสวยไม่กล้าก็ไม่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นรัฐมนตรีแล้วเราเป็นเจ้าของเว็บด้วยโอ้สบายเนี่ย นะครับสบาย แล้วเงินพวกนี้มันไม่ค่อยมีต้นทุนอะไร นะครับเวลาหาเสียงก็แจกเลยโอ้ช่วยน้ำท่วมเลยโอ้ยินดีครับของเรานี่แจกจริงให้จริง นะครับ นะเป็นสปอนเซอร์หลักนะสมัยก่อนนี่เจ้าสัวเป็นสปอนเซอร์หลักเดี๋ยวนี้พวกเทาๆนี่เป็นสปอนเซอร์หลักบางคนก็สแกมเมอร์ นะครับพอรวยมากก็มาปั่นซื้อหุ้นพลังงานซื้อหุ้นนั่นหุ้นนี่ นะครับโอ้เป็นเจ้าพ่อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ นะครับพอมีคนจับได้ก็ อาจจะมีการอายัด เงินหน่อยปปง.อายัดเดี๋ยว30วันก็ไปชี้แจงได้ก็จบแล้ว พอมีการอายัดโดยปปง.พวกนี้มันก็เก่ง มันก็สามารถชี้แจงได้เงินที่โดนอายัดไปสมมติหมื่นล้าน พอทำการตรวจสอบเรียบร้อยเป็นเงินบริสุทธิ์จบเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูข่าวดูปปง.อายัดเงินพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เราก็คิดว่าอะไรโอ้ยสงสัยพรุ่งนี้ติดคุกไม่ใช่หรอครับ นะครับก็ปรากฏว่าเขาชี้แจงได้ก็จบแล้วไงพอจบเสร็จแล้วจะไปยุ่งอะไรกับเขาเหมือนคนหลบเลี่ยงภาษีมีคนไปร้องเรียนสรรพากรสรรพากรมาตรวจสอบพอตรวจสอบเรียบร้อยก็กลายเป็นคนดีไปเลยแล้วต่อไปก็ปิดจ็อบแล้ว ใครจะไปตรวจสอบภาษีย้อนหลังได้ไม่ได้จบแล้วกฎหมายมันเป็นอย่างนั้น ฟังแล้วเพลินไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราดูข่าวอายัดบัญชีอายัดเงินหมื่นล้านอายัดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เดี๋ยวจะสัก30วัน40วันเดี๋ยวก็มีเอาหลักฐานไปชี้แจงพอชี้แจงได้ก็จบถ้าต่อไปยุ่งเขาได้ไม่ได้หรอกจีนเทาเยอะแยะที่เป็นข่าวตำรวจจับ โครมโครมโครมนะครับฟ้องศาลไปสุดท้ายศาลยกฟ้องหมดคำพิพากษาของศาลก็คือ เอกสารรับรองความถูกต้องว่าเขาไม่ใช่จีนเทาเขาคือคนที่ใสซื่อใสสะอาด ขาว ขาวสะอาดยิ่งกว่าแป้ง เห็นไหมมีคดีความสวก็มีโดนฟ้องเรื่องฟอกเงินพอศาลยกฟ้องมาเนี่ยนั่นแหละ เอกสารรับรองความถูกต้องว่าเขาไม่ใช่ทรงเอเขาคือสวที่ขาวยิ่งกว่าแป้ง เห็นไหมฮะนี่คือสังคมเนี่ยเราเห็นมีการดำเนินคดีแต่ถ้าพยานหลักฐานมันอ่อนก็สั่งฟ้องไป ตำรวจก็ฟ้องอัยการก็ฟ้องไปพอถึงศาลก็ยกนะ เพราะว่าอะไรหลักฐานมันอ่อน หลักฐานมันอ่อนก็มาจากหลายอย่างหนึ่งหาหลักฐานยากสองเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจเป็นได้สองอย่าง หนึ่งเจ้าที่ทำงานเต็มที่แล้ว แต่หลักฐานมันได้แค่นี้ก็หลักฐานไม่พอกับอีกกรณีหนึ่งนะเจ้าหน้าที่เป็นซะเองทำให้มันอ่อนๆไปแล้วก็สั่งฟ้องไป สั่งฟ้องไปรู้ว่าหลักฐานไม่พอก็ฟ้องไปนะแม้กระทั่งตำรวจอัยการบางคนยังรู้อยู่แล้วว่ายกแต่ก็ต้องฟ้องเราก็ไม่เข้าใจเพราะอะไรกระแสสังคมกดดันไอ้คนนี้สังคมสงสัยว่าเป็นพวกทรงเอเป็นพวกฟอกเงินสีเทาฟ้องไปรู้อยู่แล้วก็มี นะครับอันนี้ผมเล่าเพลินๆนะไม่ได้พูดถึงเรื่องใคร